สั่งตู้พี่น้องสั่งตู้ใส่เสื้อผ้าเด้อจ้า ใส่นอของข่อยนอ อันนี้เขาเขาสั่งเบิดแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
เออเขาสั่งแล้วจังมาส่งให้เนาะ
แม่นนะแต่ว่าเขานัดเพื่อไว้หลายมื้อ
เออ
สร้างแล้วเขาเขานัดเพื่อไว้แต่จริงในตู้มันก็บ่ได้โดนปานนั้นหรอก
อืม
เขานัดเพื่อไว้อาศัยหลายหน่วย
งามอยู่งามอยู่
เจ้าน่าจะเป็นหน่วยนี่
สมราคาอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่เจ้า
พันกว่าบาท
คือบนคือบนลงสุด
ห้าแสนห้าสิบขึ้นราคาห้าสิบ <laughs> ไปเห็นในเพจอันโพสต์ลงห้าแสนนะ
อ่าโพสต์นั่นตัวนั้นมันเป็นแบบเขาเขียนว่าโพสต์ตะกี้โพสต์ลงตะกี้มันเครื่องขึ้นปกติเขาก็เออเขาก็ขายพันหาแหละ
เออ อืม อืม
หน่วยเดียวบ่
สองหน่วย
แต่มันเป็นโพสต์เก่ามันเด้งนี่เลื่อนไปเรื่อยๆมันก็เห็นหมดแล้วค่าพัน
คือบ่ลงบ่นี่คือบ่ลงบ่
อืมอันนี้ก็ห้าแสนคือกันบ่ ตู้ไว้อันอันอันนี้สั้นโค้งนี่สั้นอันนี้นี่
หาแสนหาชีวิตกัน
เออ
ปกติเป็นเงินบาทพันหานะอะไรเลย
อืม ตู้กะหน้าพี่น้องอันนี้ ตู้ใส่เสื้อผ้าให้กะหน้า
อ้างเขาอ่ะจะมาขึ้นตัว
มันจะบ่หาซื้ออันแพงกับพี่น้องหาซื้ออันถูกๆเนี่ยนะนี่ พอได้ใช้
ตรงหน่วยตรง
พันกว่าบาทก็ พอแล้วใส่ยังแพง
เอาลงหน่วยหนึ่งเดียวเอาไปแบบเดียว
เอาเงินไปใส่แนวอื่นเนาะพี่น้องเอามาหอยเสื่องเครื่องซื้อ อืม สีขาวเบิ่งข้างในก็เด้อ เอ้าคือติดแถนี่ เออ ข้างในก็เป็นสั้น เป็นสั้นพับส่งพับผ่าขนหนอกขนหนูสั้น อืม อัดไว้ เบิ่งตัวนี้มันนี่ เอ้า เบิ่งข้างในก่อน นี่ข้างในก็ ข้างในก็เป็นแนวนี้ โอเคโอเคโอเค สำราคาแหละพี่น้องเอ้ย อะไรคือคือหมุนบ่ได้บ่นะ อันนี้ของกาหน้าเลยพี่น้อง ตู้ไม่อัดธรรมดา โอ้ยลงสีนี่อยากอันนี้ได้นี่
หน่วยใช้เนี่ย
สีนี่ห้าแสนห้าสิบ ไม่อัดซื่อๆพี่น้อง
ล้านปลายเนาะสองหน่วย
อืมร้านป้ายบริการส่งถึงบ้านผู้ใดสนใจก็สั่งเด้อพี่น้อง
ห้อง
<laughs> จักเพจเพิ่นอีหยังดอก <laughs> มาแต่ปากซองคุณบ่
แมน
สั่งมาแต่ปากซองละห้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ้านพ่อข่อยได้อค่ะ ปากซองละห้าน้ำ
ลงเสียหน่อยไปดงเห็นสี่หน่วย
เออ
ห้องแล้วพอเสียงข้างหน้าเนี่ย เสียงข้างหน้าจะห้องแล้ว
วนเอาสองหน่วย เบิ่งหน่วยตัวนี้
มาเหมือนมันสีขาวล้วนๆเลย
มาเบิ่ง หาแล้ว
แล้วมาเหมือนที่ขาว
ตัวนี้จะมีหมองว่างเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งพี่น้อง
บาดพ่อเจ้ามาฮะ
อืม
ปักซองหาน้ำบ่
เออปักซองละห้าน้ำบ้านพ่อข่อยนะ
บ้านหาน้ำบ่
อืม
นี่ได้เสร็จนี่เด้
บ้านหาน้ำแต่เรามาเอาเมียเราอยู่บ้านโชคไส้หูจักว่าบ้านโชคไส้
จักมันสิใช่
เออ
ใส่แบ่งคำไหล
เจ้าเอาผัวให้พี่
บ่ข่อยใหญ่อยู่พี่
อืม
ข่อยใหญ่อยู่พี่พ่อข่อยไปเอามีแม่หนุ่มอยู่อันทางพุ่น
ไม่ไม่
เออแม่ใหม่อะแหละ
เป็นกันแหละ
อืม
แก่เลยนะ
ของโอนละหน่วยนี่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่พอดีบ่ใช่
ต้องชวนกัน
เออเขาสั่งก็งามแต่ของกระเจ้าเนาะ นี่เด้ สมราคาและสมราคาอยู่ เดี๋ยวนี้ของยังกระแพงพี่น้องเอ้ย เงินก็ขึ้น อ่ะเนาะ
ซื้อไว้ขาย
เบิ่งสาวอ้นว่ะแม่นเบิดบ่ว่าซั่น
สวัสดีพี่น้องพักกันเที่ยงบ่
สิไปไส
ไป
ไปถวายน้ำให้พระธุดงค์อยู่ในนี้นะ
ถวาย พระธุดงค์
เอาถวายหน่อยเถอะ
เอา
การน่ะชื่ออันนี้ขนม
เพิ่นย่างเด้โอน
นะ
ฮะ
เพิ่นย่าง
ย่าง
เอ
อยู่เฮาญาติเพิ่นนักอยู่ค่ะ
อ
คือถวายหลายแท้
เอาตุกหนึ่งก็พอสนะ
ของเพิ่นก็เต็ม
บ่ถวายเพิ่นละเด้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นแหละถวายเพิ่นละ ไปบุญเลย
เห็นเพิ่นแบกนะ
พันพันกว่า ห้าแสนห้าสิบ
คือถึกแท้
ฮะ นั่นแหละเอ้ยบ่ได้ซื้อแพงเด้อเอ้ยหาซื้อถึกๆนั่นนี่ได้
นั่นแหละพอชื่อแล้วแหละแต่ก่อนอันนั้นน่ะได้อยู่เนาะ
เออ บริการส่งถึงเฮือนได้อ้นเอ้ย
ว้าวแบบเหมือนนอกน้ำมันแห้งยังกับขึ้นเบิด ยังขายราคาเก่าเลย
ขึ้นค่าน้ำมันก็ขึ้นเนาะ
โอ้แต่จริงตู้เขาขายราคาเก่าได้
ลิตรหนึ่งสิบเจ็ดพันสิบหกสิบเจ็ดพันแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไว้น้ำมัน สามเซนเลยได้สิบกว่าลิตรแต่เก้าสามเซนหนึ่งคิดว่า
อืม แม่นเลยน้ำมันก็แพงพี่จังก็ขึ้น มีลิ้นชักของกันนะ
อ่ามันก็เซ็กตู้เด้อพี่น้องเด้อ
เช็คตู้ก่อน อะไรเปิดบ่ได้เด้อพี่น้อง
ล็อกเลย
เนาะมาเลย
โอ้ทางนี้ใส่ ข้างล่างแวนเนี่ย เสื่องคล้องก็ได้เนาะ
ได้
เออ
เสียงเสียงเงินผัวกัน
เออเสื่องก็ได้แล้วมันเห็นแล้วนี่
ไม่เห็น
โอ้ยมันหาบอกเลย ตายแหละ
เสียงหลับเลยวะ
เห็นละ ลิ้นชัก
เอาเลยไม่ได้เลย
ได้ได้ จบเที่ยง
อืม
เออ เดี๋ยวพี่น้องมีลิ้นชักเด้อตัวนี้เด้อ แต่มีโต๊ะแป้ง โต๊ะแวน นี่
บ่บ่มีล็อกที่บัง
มันล็อกด้วย
ฮะล็อกบอก
ล็อกในบ่ ปลดทางในพู้นแหล้ว
เออล็อกในเลย นี่เด้
อืม
ขอได้เลยเนาะ
อืม
บ่ไปตั้งไว้พุ่นเดี๋ยวอันสีพากันหามเขาเองดอกตั้งไว้หน้าเฮือนพี่ยักษ์ย่อเข้าไปมาหน้าบ้านย่อซอยเพิ่นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเขาเฮือนเองดอก เออตั้งไว้ในหันแหละ เออลูกชายคอยตื่นแล้วบ่ อืม
เขาเทิงบ่เทิงบ่
อันตื่นแหละตื่นแหละบัดนี้แหละเดี๋ยวสิพากันหามเขาเองดอก
พอดีเป็นตะแพงเนาะ
อืม หกเดือนปลาย อืม ดูกันนะพี่น้อง สองหน่วยก็มีแต่ สามพันกว่าหน่อยๆ
เมื่อเราว่า
ผู้ใดสนใจก็ทักไป เพจเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หยาบ
เจ้าของผู้ขายนี่ก็ติดตามทางนี้นำเด้อ <laughs> โฆษณาช่องคือกันได้ทางนี้ก็
เพจบล็อกให้ยูทูบ
YouTube ได้
ดูบล็อก คนติดตามเท่าไหร่เลย
อ่าสามหมื่นกว่า บ่หลายดอก
ออกไปกระจายเงินเด้อพี่น้องเด้อ
มือเขาจะเห็ดไปสองเนาะ
อืม
เห็ดอยู่
ไปใช้ก็บ่ได้เด้สโควิดหาเงินทางใดก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดช่อง
เขาจะได้เงินที่ไหนเห็ดอะไรยูทูบ
ได้น้ำวิวได้
ได้วิววะ
กระจายเงิน
ด้านเท่าไรก่อน
เกี่ยวกีบกีบไก่เกี่ยวทั่วไป
<laughs> ทั่วไป ขายทั่วไปเลย
โอเคเอาขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกัน
พอไปเนาะก็ลงในค่ายทหาร
เด้อพี่น้องเอ้ย
บ้าบ้านนี่ทางก็เฮ็ด
เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเบาเต้มาก่อนจะให้เบาเต้พาหามเขา
อืม โอเค
ตู้ของอ้นพี่น้องราคาถูกๆแต่สวยพี่น้อง ราคาถูกๆเด้อฝา เสร็จตู้พี่น้อง ถูกๆบ่ต้องใส่แพงหรอกพี่น้องของเงินของซานก็หาแนวถูกๆก็ โอเคแล้ว เสื้อผ้าก็น่าแหละสิไว้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเฮือนมันแคบมันมีหมูเมี่ยน ของก็น่าละไว้อยู่นี้ ฝุ่น เสร็จออกเฮ้ย
ก็ มันเสร็จบ่ได้
ใส่จำนี่แหละเฮานะบ่ต้องซื้ออันแพงดอกนี่ก็งามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ทำแล้ว
งามแล้วสวยหรูแล้วพอแล้วสำนี่ แต่งตัวก็น่าก็เปลี่ยนอยู่ในนี่เลยเพิ่นนะข้างๆตู้ซักผ้า ใส่แล้วก็ถิ่มลงหันเลยนะสบาย ของเพิ่นนะ มีแหวนส่องคือกัน อ่ะยืนส่องอยู่นี่แหวนก็ได้ นั่นดิ เปิดออกมานี่ แถวสั้นนี่ก็เสร็จเลยเด้อ ของกระน่าเลยสิเป็นสั้นแนวนี้พี่น้อง สั้นมีสามสั้นสี่สั้นอันนี้หนึ่งสอง สามสั้น
คนนุ่งได้แล้วเนาะ
ตัวนี้หันสิพับอันหมวดเป็นส่งเป็นอันอันนั่นวะขาคนหนูให้ เป็นเสือละแควน เออเสร็จออกมาขี้พุ่นนะเดี๋ยวขอสิเมียนเสื้อผ้าให้เจ้า ของโอนเราบ่ได้มีสั้นพี่น้องมีแต่มีตู้อันนั้นมีอัน มอง เขาเกาะเฮ้ยเขาเกาะเออ ทั้งเทิงนะก็เจ้าสูงนะเฮ้ยเสร็จทั้งเทิงแน่เผื่อเฮาได้ว่างอ่ะนะ เอาอันอันอู้ลูกเขาขึ้นมาตั้งไว้เทิงเนี่ยมันจังบ่เกะกะห้องนั่งลูกแล้วหกหกก็จะไปเมียนห้องลูกอยู่มื้อนี้กะ โอเคแล้วนี่กะ เราก็แค้นใส่แนวนี้เอาของกะหน้ากับของอ้นก็แค้นใส่นี่เอาพี่น้องบ่ได้ซื้อจักเทื่อ นี่ก็มาซื้อซะ
อืมโอเคแล้ว
โอเคเนาะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนเข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อจ้า